หลายครั้งปัญหานำมาซึ่งสิ่งดีๆหลายๆอย่าง ลองมองดูดีๆสิคะ
อืม ลูกไม้ เย็นนี้เราจะกินอะไรกันดี พี่ตอนนี้อะไรไม่ออกเลย
นั่นสิคะ แล้วพี่โดมอยากทานอะไรอะคะ หรือว่าจะลองออกไปดูร้านป้าหน้าปากซอยไหมเผื่อว่าจะมีอะไรน่าทาน
เออแต่ก่อนจะไปไหนลองเล่าระบบของ TTRS ให้พี่ฟังสิ พี่ว่ามันน่าสนใจนะเห็นว่ามันส่งเสริมคุณภาพชีวิตของคนพิการมากๆเลย
ใช่ค่ะ TTRS คือระบบบริการถ่ายทอดการสื่อสารที่เหมาะสำหรับผู้ที่บกพร่องทางการได้ยิน แล้วก็ผู้ที่บกพร่องทางการพูดค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เสียบบัตรประชาชนเข้าไปในเครื่อง แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ลืมเอามาก็แค่กดรหัสบัตรประชาชน 13 หลักค่ะ เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกกล้องบนหน้าจอที่เหมาะกับความสูงของเราค่ะ แล้วก็กดปุ่ม TTRS ถ้าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกเครื่องมันก็จะบอกให้สมัครสมาชิกก่อนค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็แจ้งชื่อและหมายเลขโทรศัพท์ของคนปกติทั่วไปที่ต้องการจะติดต่อค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ถ่ายทอดการสื่อสารจะโทรติดต่อหาคนพิการด้วยการพูดและสนทนาวิดีโอด้วยภาษามือโต้ตอบกับคนหูหนวกที่ใช้ตู้ TTRS ทำเช่นนี้จนจบการสนทนาเลยค่ะ ส่วนเรื่องค่าบริการเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าฟรีค่ะเพราะว่าทางกสทชเขาได้ออกค่าทดแทนทุกอย่างเลยค่ะ
โอ้โห นี่มันดีอย่างนี้เลยเหรอแล้วลูกไม้ประทับใจมันยังไงบ้าง
อืมันก็จะทำให้ผู้พิการที่เกี่ยวข้องหรือว่าคนปกติอะค่ะได้ติดต่อสื่อสารกันแบบที่ต้นทางและปลายทางอยู่ไกลกันหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ค่ะโดยที่จะมีสื่อกลางคือพนักงานนั่นเองค่ะแล้วก็ลูกไม้ประทับใจตรงที่ว่ามันทำให้ผู้พิการอย่างเราอะค่ะได้ติดต่อสื่อสารกันง่ายขึ้นค่ะแล้วก็มีบริการดีๆแบบนี้มันทำให้ดีมากๆเลยค่ะ
ดีจังเลยเนาะเดี๋ยวพี่จะลองไปศึกษาดูบ้างเนาะ
ใช่ค่ะพี่โดมและจุดบริการพวกนี้นะคะก็กำลังจะมีทยอยเพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ